ตัดไฟก่อนเบิร์นเอาท์วิธีจัดการกับความคาดหวัง เราต้องอยู่กับชีวิตประจำวันที่มีการคาดหวังอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังจากคนอื่นที่มีต่อเรา ความคาดหวังจากเจ้านายเรา ความคาดหวังของตัวเราเอง ความคาดหวังเหล่านี้เนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยล้า จนถึงจุดบางครั้งเราถึงกับเบิร์นเอาท์คือรับไม่ไหวแล้วนั่นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันไม่เสียหายที่จะมีความคาดหวัง แต่ความคาดหวังมันจะต้องมาพร้อมกับการวางแผนที่ดี เมื่อเราคาดหวังจะได้ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็ตาม มันจะต้องมีแผนที่ตามมาอย่างดีฉะนั้นอย่าปล่อยให้ความคาดหวังอยู่ในตัวเราอยู่ในความรู้สึกของเรา โดยที่ไม่มีแผนที่จะทำให้ความหวังหรือความคาดหวังนั้นเนี่ยนะฮะให้ไปสู่ความสำเร็จได้ หากคุณกำลังหลงทางหรือประสบปัญหาต่างๆในชีวิตเกี่ยวกับการทำงานชีวิตส่วนตัวทิ้งคำถามไว้ในช่องนี้ได้นะครับ ผมอาจารย์มนรสในฐานะนักจิตวิทยาที่ปรึกษายินดีให้คำตอบกับปัญหาทุกๆปัญหา และเร็วๆนี้ผมจะจัด Coffee Talk เพื่อที่จะให้พวกเราได้มีโอกาสมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เพื่อหาทิศทางชีวิตของตัวเองให้มันชัดเจนขึ้นตามความสามารถของเรา